กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนชอารีอาจารย์มาโนชสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณมนัยและท่านผู้ชมครับ
ขอเริ่มต้นจากความขัดแย้งล่าสุดก่อนนะครับระหว่างปากีสถานกับอิหร่านเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ครับอาจารย์
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะอิหร่านกับ ปากีสถานเนี่ยนะฮะก็มี ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะครับแม้ว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับจะมี อะไรนะฮะกลุ่มติดอาวุธนะครับอยู่บริเวณพรมแดนนะของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าในปากีสถานเนี่ยในแคว้นบาลูจิสถานเนี่ยนะฮะก็มีกลุ่มยาเอชอัดเดลนะฮะของ อิหร่านนะครับที่เป็นปฏิปักษ์กับอิหร่านโจมตีอิหร่านหลายรอบเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวอยู่ในปากีสถานส่วนในฝั่งชายแดนนะครับของอิหร่านเนี่ยก็มีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนบาโลจิสถานนะครับที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนแคว้นบาโลจิสถานออกจากปากีสถานเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็โจมตีปากีสถานอยู่ต่อเนื่องนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าปฏิบัติการครั้งล่าสุดของอิหร่านเนี่ยนะครับตั้งแต่ อิรักนะครับไล่มาซีเรียนะฮะแล้วก็มาที่ปากีสถานเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
นัยยะของมันก็คือว่าอิหร่านต้องการ แสดงสายานุภาพของตัวเองนะครับต้องการตอบโต้อย่างเปิดเผยต่อการโจมตีของ การวินาศกรรมนะฮะในอิหร่านที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วอิหร่านปกติแล้วจะใช้วิธีการตอบโต้แบบทางลับ นะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผ่านตัวแทนของตัวเองในภูมิภาคจะมีน้อยครั้งมากครับคุณวนัยฮะที่ปฏิบัติการโดยตรงซึ่งการปฏิบัติการโดยตรงเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นเฉพาะกรณีที่สำคัญสำคัญและต้องการสื่อสารไปถึงประชาชนของตัวเองรวมทั้งคู่ขัดแย้งของตัวเองด้วยนะครับนั่นก็คือการแสดงแสยานุภาพว่าการอิหร่านมีความสามารถในการโจมตีจากระยะไกล
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้คน อิหร่านเห็นว่า รัฐบาลอิหร่านนะฮะไม่อยู่นิ่งต่อการถูกโจมตีที่ผ่านมาซึ่งถ้าเรากลับไปดูเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมเคยคุยกับคุณมนัยเนี่ยนะฮะว่า วินาศกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ในอิหร่านก่อนหน้านี้อิหร่านจะเชื่อว่าเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกาบวกกับ
ครับ
สายลับมอสซาดของอิสราเอลถูกไหมครับ
อืม
แม้ว่าตอนหลังกลุ่ม IS จะออกมา ยอมรับแต่ว่าอิหร่านก็ยังไม่เปลี่ยนท่าทีนั่นแปลว่าอิหร่านเชื่อว่า IS นะฮะ กับมอสซาดเนี่ยนะฮะเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันแล้วก็ทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นปฏิบัติการตอบโต้มันจึงพุ่งเป้าไปที่มอสซาดในอิรัก IS ในซีเรียและกลุ่มติดอาวุธที่อยู่ใน ปากีสถานด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะผมคิดว่าก็เป็นการส่งสัญญาณไปถึง ปากีสถานด้วยเช่นกันนะครับว่า
ครับ
อย่าปล่อยให้กลุ่มเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยนะโจมตีอิหร่านนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านก็มีการ
อืม
แจ้งเตือนแล้วก็ร่วมมือกับปากีสถานมาโดยตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าอิหร่าน
ครับ
ก็ส่งสัญญาณแรงพอสมควรนะครับในการโจมตีเข้าไปในนั้นนะฮะ
อืม ครับทีนี้ถ้าไปดูแต่ละจุดตามที่อาจารย์บอกมาก็ชัดเจนว่ามีเจตนาที่เป็นการโจมตีกลุ่มติดอาวุธก็เหมือนกับว่าเป็นการสู้กันอยู่ระหว่างรัฐกับกลุ่มติดอาวุธแต่ที่หลายคนเป็นห่วงอาจารย์ครับจากการโจมตีเข้าไปแล้วข้ามประเทศเลยจะกลายเป็นขยายวงเป็นการต่อสู้ระหว่างรัฐต่อรัฐหรือเปล่าอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
คือคุณบนายฮะ วันนี้ที่เราเห็นอิหร่านโจมตีปากีตอบโต้เข้ามาในอิหร่านเนี่ยนะฮะเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าอิหร่านเนี่ย โจมตีนะครับศัตรูของตัวเองในดินแดนปากีสถาน นะฮะ
อืม
เป็นกลุ่มที่ไม่ ได้ขัดแย้งหรือมีปัญหากับปากีสถานส่วนปากีสถานเองก็ตอบโต้โจมตีกลับมาที่กลุ่มติดอาวุธที่เป็น
ครับ
ศัตรูของตัวเองที่อยู่ในอิหร่าน นะยังไม่ใช่การที่จะมา
อา
เผชิญหน้ากันโดยตรงถูกไหมครับแต่ปัญหาก็คือประเด็นก็คือว่ามันมีคนเสียชีวิต
ครับ
ที่ถ้าตามรายงานก็คือมีพลเรือนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นความรู้สึกของคนนะทั้งในอิหร่านแล้วก็ทั้งในปากีสถานให้ปลุกอะไรฮะกระแสชาตินิยมแล้วก็มีความโกรธแค้นนะฮะระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเราระดับรัฐกับรัฐเนี่ย ไม่น่าจะขยายตัวครับคุณโมไนฮะเนื่องจากว่า ทั้งสองชาตินี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากๆกับจีน นะครับโดยเฉพาะปากีสถานเนี่ยแนบชิดกับจีนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะ
ครับ
นะครับ
ครับ
อิหร่านเองเนี่ยเราก็ทราบกันดีเพราะฉะนั้นถ้าสองประเทศนี้ขัดแย้งทะเลาะกันเนี่ยนะฮะจีนจะลำบากใจแล้ว
อืม
มันก็จะส่งผลกระทบต่อ ยุทธศาสตร์นะครับภูมิรัฐศาสตร์ของจีนนะฮะในพื้นที่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจีนก็แสดงบทบาทแล้วว่า จีนพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยและผมก็คิดว่าจีนเนี่ย
อืม
มีศักยภาพพอที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ในอีกด้านหนึ่งนะครับอิหร่านก็สนิทกับปากีสถานนะครับตอนหลังก็คืนดีกับอิหร่าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นซาอุเองก็ไม่ต้องการเห็นความขัดแย้งนี้รวมไปถึงประเทศที่สำคัญ
ครับ
อย่างตุรกีเองนะครับก็ผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคลียร์ปัญหากันนะฮะ
อืม
ปากีสถาน มีปัญหาอยู่กับอินเดียนะครับคงไม่ต้องการที่ไปเปิดแนวรบกับอิหร่านอิหร่านก็เช่นกันมีปัญหาอยู่กับสหรัฐอเมริกาอิสราเอลซึ่งเป็นศึกใหญ่มากก็คงไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้ากับปากีสถานถูกไหมครับ
ครับ อืม ครับ
คราวนี้ผมจะชี้ให้เห็นอย่างนี้ครับคุณมนัยฮะคือปากีสถานเป็นประเทศที่ สหรัฐอเมริกาในยุคหนึ่งนะครับก็ไม่กล้าที่จะโจมตีเข้าไป
ครับ
นะฮะคือก่อนที่ อะไรฮะอิมรอนข่านจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย สหรัฐอเมริกาใช้โดรนของตัวเองในอัฟกานิสถานถล่มโจมตีชายแดน
ครับ
ของปากีสถานนะที่ติดกับอัฟกานิสถาน
อืม
แต่พออิมรอนข่านขึ้นมาเนี่ยสั่งเบรกเลยนะฮะแล้วอเมริกาก็ไม่โจมตีในยุคของอิมรอนข่านเลยถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมอิหร่านถึงกล้าโจมตีปากีสถานเพราะปากีสถานเองเนี่ยนะฮะ
อ้อ
อาวุธทันสมัยมากนะครับ ตั้งแต่ได้รับเอกราชยุคสงครามเย็นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาวุธที่ปากีสถานมีเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่มาจากสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นเลย เครื่องบินรบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ได้มาจากอเมริกาเพราะฉะนั้นตรงนี้อิหร่านรู้ดี
อืม
ในทำนองเดียวกันฮะคุณโบนัยฮะอิหร่านเป็นประเทศที่ หลายสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยถูกโจมตีเลยแม้ว่าจะเป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกาอิสราเอลไม่เคยถูกโจมตีเข้าไปข้างในโดยตรงเลยนับตั้งแต่ปี
ครับ
1988 นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามระหว่างอิรักกับอิหร่านนะฮะ
อืม ครับ
แล้วปากีสถานเองผมก็คิดว่าเข้าใจถึงศักยภาพของอิหร่านดีนะเพราะฉะนั้น ปากีสถานทำไมถึงกล้าตอบโต้เข้าไปในอิหร่านและอิหร่านเองก็รู้ว่า คาดเดาได้ว่าปากีสถานจะตอบโต้แต่ทำไมถึงไม่สกัดกั้นหรือสกัดกั้นไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันชวนให้คิด
ครับ
ถูกไหมครับ อันนี้เนี่ยครับผมคิดว่า หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ ประเทศอื่นก็จะเข้ามานะครับพยายามที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ย
ครับ
นะฮะ
อืมครับดังนั้นเองท่าทีที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการเรียกตัวทูตกลับหรือแม้กระทั่งการเชิญทูตและอุปทูตเข้ามาชี้แจงอันนี้เป็นขั้นตอนตามปกติทางการทูตใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องทำและเป็นขั้นตอนทางการทูตนะฮะเพื่อให้เห็นนะครับว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมซึ่งการละเมิดนะฮะอธิปไตย
อืม
ของอีกฝ่ายหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาสำหรับทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นอิหร่านก็ดีปากีสถานก็ดีเนี่ย
ครับ
คือมันทำให้เห็นถึง ช่องว่างนะถึงรอยรั่วนะว่าเอ๊ะทำไมอิหร่านถึงโจมตีเข้าไปในปากีสถานได้ระบบป้องกันของปากีสถานทำไมหละหลวม เช่นเดียวกัน
อืม
ปากีสถานก็สามารถโจมตีเข้าไปในอิหร่านได้
อิหร่านได้
ฝ่ายที่เป็นศัตรูของอิหร่านก็ประเมินแล้วว่าเฮ้ย มันโจมตีเข้าไปได้นี่
ครับ
ถูกไหมฮะ ระบบป้องกันมันมีหรือเปล่าหรือมันไม่ทำงานหรือว่ามันหละหลวม มันก็จะเปิดช่องให้ ศัตรูของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะได้ข้อมูลตรงนี้ไป นะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ
อืม ครับ
นะครับ
อาจารย์ขอเรื่องใหญ่ไปที่อิสราเอลกับฮามาสหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่าทีของสหรัฐกับอิสราเอลเหมือนจะแตกต่างกันมากล่าสุดทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกชัดเจนเลยว่าถ้าจะมีสันติภาพได้ต้องเดินหน้าตั้งประเทศปาเลสไตน์ให้สำเร็จแต่ปรากฏเนทันยาฮูก็ปฏิเสธอีกอาจารย์มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
คืออเมริกาเนี่ยนะบอกว่าไอ้ปัญหาความท้าทายด้านความมั่นคงของอิสราเอลเนี่ยไม่มีทางแก้ได้จนกว่าจะมีรัฐปาเลสไตน์นี่คือท่าทีล่าสุดของสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับ
อืม ครับ
ส่วนท่าทีของเนทันยาฮูก็คือว่าวันนี้ไม่ยอมรับ แนวทาง two state solution ไม่ยอมรับการตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างแน่นอนถูกไหมฮะแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้ท่าทีมันไปคนละทางกันแต่อย่างที่ผมเคยเรียนกับคุณโมไนฮะว่า
ครับ
ไอสถานการณ์ของไบเดนเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีทั้งฝั่งที่หนุนอิสราเอลฝั่งที่ต้านอิสราเอลต้องการให้ยุติสงครามเราจึงเห็นท่าทีตบหัวแล้วลูบหลังตบหัวแล้วลูบหลังเป็นนโยบายที่ผมคิดว่าจะเป็นนโยบายสำคัญของสหรัฐอเมริกาหลังจากนี้ไปจนถึงเลือกตั้งฮะ
อืม คือเหมือนจะดึงคะแนนเสียงทุกกลุ่มใช่ไหมอาจารย์ฮะจะเป็นกลุ่มที่โปรฝั่งไหนก็ตาม
ไม่ใช่แค่ ใช่ครับเหมือนกับจะ balance ใช่ครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราประเมินกันมาโดยตลอด
อ๋อ
นะครับ
อืม
ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ไอสถานการณ์ในกาซาเนี่ยนะครับ คาราคาซังอยู่แบบนี้
ครับ
นะฮะก็คือยังไม่จบแล้วเนทันยาฮูก็บอกว่าในขั้นต่อไปของสงครามเนี่ยนะครับมันจะดำเนินไปอีกยาวนานนั่นก็คือ ขั้นตอนการที่จะทำให้ฮามาสเนี่ย ถูกขับออกไปจากกาซา นะเขาไม่ได้พูดแล้วนะว่าจะไม่มีฮามาสจะ
ครับ
หลงเหลืออยู่เนี่ยนะฮะแต่พูดว่ามันต้องขับออกไป นะไม่ใช่กวาดล้างด้วยกำลังด้วยอาวุธ
อืม ครับ
นะครับนี่ในกาซาก็จะไม่จบก็จะยืดเยื้อต่อไปและถ้ากาซาไม่จบยืดเยื้อต่อไปเนี่ยไอสถานการณ์รอบนอกมันก็จะขยายตัวไปด้วยครับคุณมนัยอย่างที่เราเห็น
แล้ว อืม
วันนี้อิสราเอลบอกแล้วว่าเตรียมที่จะบุกเลบานอนละในอีกไม่ถึงเดือนนะครับซึ่งจะจริงไม่จริงเนี่ยเราก็ต้องตามดูถูกไหมครับ
อืม ครับ ครับ
ทางใต้ทะเลแดงดุเดือดสหรัฐอเมริกาโจมตีแลกหมัดกับ กลุ่มฮูซี่อย่างหนักแล้วก็นัยยะสำคัญก็คืออเมริกากลับมาขึ้นบัญชี
ครับ
กลุ่มฮูซี่เป็นกลุ่มก่อการร้ายระดับโลกในบัญชีของอเมริกานั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าหลังจากนี้อเมริกาเตรียมที่จะยกระดับ การโจมตีเยเมนเพราะว่าถ้าไม่เอากลุ่มฮูซี่ขึ้นเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะฮะคุณมนัยฮะ
อืม ครับ
ปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาจะทำได้อย่างจำกัด เพียงแค่การตอบโต้ตามสัดส่วนที่เหมาะสม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีขีดจำกัดและมันก็จะไม่มีกรอบเวลาและมันก็จะสามารถยกระดับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆได้นี่คือสิ่งที่เป็นแนวโน้มอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับโอ้โหตึงเครียดเหลือเกินอาจารย์แล้วแบบนี้ประเทศอาหรับเขาจะยอมได้เลยครับถ้าความขัดแย้งยืดเยื้อไปแล้วก็มีความเสี่ยงมาถึงประเทศพวกเขาด้วยครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะ อาหรับเนี่ยนะครับ เขาอาจจะไม่ได้จับกันแน่นนะฮะหรือว่าไม่ได้รักกันมากไม่ได้จะร่วมหัวจมท้ายกันถึงขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่า
ครับ
อย่างน้อยที่สุดวันนี้เขาไม่ได้ขัดแย้งกันเหมือนเมื่อก่อน นะแล้วก็ไม่ได้ตั้งท่าที่จะ
อืม
โจมตีกันในช่วงเวลาแบบนี้แต่เป็นว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเล่นกันคนละบทอย่างอิหร่านกลุ่มติดอาวุธในเครืออิหร่านนะฮะก็จะเป็นลักษณะของการ บู๊นะครับหุนหันพลันแล่นหน่อยถูกไหมครับ
ครับ
ส่วนประเทศอย่าง ซาอุดิอาระเบียกลุ่มประเทศ ในแถบอ่าวที่เขาร่ำรวยและที่เขาต้องการการพัฒนาเนี่ย พวกนี้จะหลีกเลี่ยงในการที่จะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงกับสงครามแต่
อืม
จะแสดงบทบาททางการทูตในเวทีระหว่างประเทศว่าเป็นผู้ที่
ครับ
เรียกร้องสันติภาพใช่ไหมครับเรียกร้องการหยุดยิงแล้วก็สนับสนุนปาเลสไตน์ไปในตัวรวมทั้ง
ครับครับ อ๋อ
ตุรกีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่หลากหลายบทบาทด้วยกันครับคุณมนัยฮะ
ครับ ครับชัดเจนมากๆครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มาโนชมากเลยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ